มีชายหนุ่มคนหนึ่งนามว่าบุญ บุญเป็นชายหนุ่มรูปร่างสันทัด ผิวคล้ำแดด เพราะทำงานกลางแจ้งมาตั้งแต่เด็ก แม้จะยากจน แต่เขาก็มีน้ำใจและความขยันขันแข็งเป็นที่เลื่องลือในหมู่บ้าน บุญเป็นลูกกำพร้า พ่อแม่เสียชีวิตตั้งแต่เขายังเล็ก ทำให้ต้องอาศัยอยู่กับยายชราในกระท่อมเล็กๆริมทุ่งนา ทุกวันบุญต้องตื่นแต่เช้ามืดเพื่อไปรับจ้างทำนาให้กับชาวบ้านคนอื่นๆ บ้างก็ขุดดิน ถางหญ้า หรือแม้แต่ขนของหนักๆ งานไหนที่ต้องใช้แรงงาน บุญมักจะอาสาทำเสมอ แม้จะเหนื่อยยากเพียงใด บุญก็ไม่เคยบ่นสักคำ เขายังคงยิ้มแย้มแจ่มใส และคอยช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ ยามว่าง เขามักจะช่วยยายทำงานบ้าน และดูแลสวนผักเล็กๆหลังบ้าน เพื่อเก็บผักสดมาทำอาหาร วันหนึ่ง ขณะที่บุญกำลังช่วยชาวบ้านซ่อมแซมสะพานไม้ที่ทรุดโทรม เขาได้พบกับสาวงามคนหนึ่งชื่อแก้ว ซึ่งเป็นลูกสาวของเศรษฐีประจำหมู่บ้านนามว่าขุนทรัพย์ แก้วเป็นหญิงสาวที่สวยที่สุดในหมู่บ้าน ผิวขาวผ่องดังดวงจันทร์ ดวงตากลมโตเป็นประกาย ใครๆก็อยากได้เธอมาเป็นลูกสะใภ้ บุญและแก้วต่างมีใจให้กันตั้งแต่แรกพบ ทั้งคู่มักจะแอบพบกันที่ริมแม่น้ำหลังหมู่บ้านยามเย็น พูดคุยกันถึงความฝันและอนาคต แก้วชื่นชมในความขยันและน้ำใจของบุญ ส่วนบุญก็หลงไหลในความอ่อนหวานและจิตใจดีงามของแก้ว แต่ความรักของทั้งคู่ก็ไม่ได้ราบรื่นนัก เมื่อขุนทรัพย์รู้เรื่องนี้เข้า เขาโกรธมากและไม่ยอมรับบุญเป็นลูกเขยเด็ดขาด ด้วยเหตุผลที่ว่าบุญยากจนและไม่มีฐานะทัดเทียมกับครอบครัวของเขา ข้าจะไม่มีวันยอมให้ลูกสาวแต่งงานกับไอ้ขอทานอย่างเจ้าเด็ดขาด จงไสหัวไปให้พ้น อย่ามายุ่งกับลูกสาวของข้าอีก แม้จะถูกดูถูกเช่นนั้น บุญก็ยังคงรักษามารยาทและความสุภาพไว้ เขากล่าวอย่างนอบน้อมว่า ข้าน้อยเข้าใจดีถึงความห่วงใยที่ท่านมีต่อคุณแก้ว ข้าสัญญาว่าจะพิสูจน์ตัวเองให้เป็นที่ยอมรับในสายตาของท่าน ขอเพียงให้โอกาสข้าสักครั้ง ขุนทรัพย์ได้ยินดังนั้นก็ยิ่งโกรธหนัก แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนฉลาด จึงคิดอุบายขึ้นมา เจ้าอยากได้โอกาสใช่ไหม ข้าจะให้โอกาสเจ้า ถ้าเจ้าสามารถทำงานในไร่นาของข้าได้ครบ1 ปี โดยไม่บ่นสักคำ ข้าจะยอมรับเจ้าเป็นลูกเขย บุญดีใจที่ได้รับโอกาส เขารับปากทันทีโดยไม่ลังเล ข้าน้อยขอสัญญาว่าจะทำงานอย่างสุดความสามารถ และจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง นับจากวันนั้น ชีวิตของบุญก็เปลี่ยนไป เขาต้องทำงานหนักกว่าเดิมหลายเท่า ขุนทรัพย์มักจะสั่งให้เขาทำงานที่ยากลำบากและเสี่ยงอันตราย บางครั้งก็ให้ทำงานตั้งแต่เช้าจรดค่ำโดยไม่มีเวลาพัก แต่บุญก็ไม่เคยบ่นสักคำ เขาทำงานด้วยรอยยิ้มและความมุ่งมั่น แก้วแอบมาให้กำลังใจบุญอยู่เสมอ เธอนำอาหารและน้ำมาให้เขายามที่พ่อไม่อยู่ บางครั้งก็แอบช่วยเขาทำงานเล็กๆน้อยๆ ความรักของทั้งคู่ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นทุกวัน แม้จะเหนื่อยยากเพียงใด บุญก็ไม่เคยท้อ เขายังคงทำงานอย่างขยันขันแข็ง และคอยช่วยเหลือคนอื่นๆในไร่นาด้วยความเต็มใจ ทำให้ลูกจ้างคนอื่นๆ เริ่มชื่นชมในความดีของเขา เวลาผ่านไปหลายเดือน ขุนทรัพย์เริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในไร่นาของตน ผลผลิตเพิ่มขึ้น ลูกจ้างทำงานอย่างมีความสุขมากขึ้น แต่เขาก็ยังไม่ยอมแสดงท่าทียอมรับบุญอยู่ดี บุญยังคงอดทนและทำงานหนักต่อไป โดยหวังว่าสักวันหนึ่ง เขาจะได้รับการยอมรับจากขุนทรัพย์ และได้แต่งงานกับแก้ว หญิงสาวที่เขารักสุดหัวใจ เวลาผ่านไป6 เดือน บุญยังคงทำงานหนักในไร่นาของขุนทรัพย์ แม้จะเหนื่อยล้าเพียงใด เขาก็ไม่เคยบ่นสักคำ ทุกเช้าตรู่ บุญจะตื่นก่อนใครเพื่อนในไร่นา เขาจะเริ่มงานด้วยการให้อาหารวัวควาย ก่อนจะออกไปทำนา จนกระทั่งพระอาทิตย์ตกดิน ขุนทรัพย์เฝ้าสังเกตการทำงานของบุญอย่างใกล้ชิด เขาพยายามหาทางกลั่นแกล้ง และทดสอบความอดทนของชายหนุ่มอยู่เสมอ วันหนึ่ง ขุนทรัพย์เรียกบุญมาพบ และสั่งงานด้วยน้ำเสียงเย็นชา เจ้าบุญ ข้าต้องการให้เจ้าขุดบ่อน้ำใหม่ ในทุ่งนาฝั่งตะวันออก ให้เสร็จภายใน3 วัน ขุนทรัพย์กล่าว พลางชี้ไปยังพื้นที่ที่แห้งแล้งและแข็งกระด้าง บุญมองไปยังพื้นที่ที่ขุนทรัพย์ชี้ เขารู้ดีว่านี่เป็นงานที่หนักหนาสาหัส แต่เขาก็ไม่แสดงอาการท้อแท้ให้เห็น ครับ นายท่าน ข้าน้อยจะทำให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนด ทันทีที่ได้รับคำสั่ง บุญรีบไปเตรียมอุปกรณ์และเริ่มลงมือขุดบ่อ เขาทำงานอย่างหนักตั้งแต่เช้าจรดค่ำ แดดร้อนแผดเผาผิวกายจนแสบไหม้ มือของเขาพุพองและแตกระแหงจากการจับจอบขุดดินแข็ง แต่บุญก็ไม่ย่อท้อ แก้วแอบมาเยี่ยมบุญทุกวัน นำอาหารและน้ำมาให้ เธอเห็นสภาพของบุญแล้ว รู้สึกสงสารเป็นอย่างยิ่ง พี่บุญ พี่ต้องพักบ้างนะคะ ร่างกายพี่ทรุดโทรมมากแล้ว บุญยิ้มอ่อนโยนให้แก้ว ไม่เป็นไรหรอกแก้ว พี่ทนได้ เพื่อเราสองคน พี่ยอมเหนื่อยแค่ไหนก็ได้ ในคืนที่สอง ฝนตกหนักอย่างไม่คาดคิด น้ำฝนไหลลงมาในหลุมที่บุญขุดไว้ ทำให้ดินอ่อนตัวและพังทลาย งานที่เขาทำมา2 วันเสียหายเกือบหมด บุญรู้สึกท้อแท้เป็นครั้งแรก แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เช้าวันที่3 บุญตื่นแต่เช้าตรู่ เขาเริ่มขุดใหม่ตั้งแต่ต้น ทำงานอย่างหนักหน่วงโดยไม่หยุดพัก แม้จะเหนื่อยล้าและปวดเมื่อยไปทั้งตัว เขาก็ยังคงทำงานต่อไป ขุนทรัพย์แอบมาดูความคืบหน้าของงาน เขาประหลาดใจที่เห็นบุญยังคงทำงานอย่างขมักเขม้น แม้จะเผชิญกับอุปสรรคมากมาย เย็นวันที่3 บุญทำงานเสร็จในเวลาที่กำหนด บ่อน้ำใหม่เสร็จสมบูรณ์ แม้จะไม่สวยงามนัก แต่ก็ใช้งานได้ดี ขุนทรัพย์เดินมาตรวจงานด้วยสีหน้าเคร่งขรึม เจ้าทำได้ดีกว่าที่ข้าคาด ขุนทรัพย์กล่าว แต่ก็ยังไม่แสดงท่าทีชื่นชมมากนัก แต่งานยังไม่เรียบร้อย เจ้าต้องปรับปรุงอีก บุญก้มหัวรับคำสั่งด้วยความอ่อนน้อม ครับนายท่าน ข้าน้อยจะปรับปรุงให้ดีขึ้น แม้จะผิดหวังที่ไม่ได้รับคำชม แต่บุญก็ไม่ท้อถอย เขายังคงทำงานอย่างขยันขันแข็งต่อไป ด้วยความหวังว่าสักวันขุนทรัพย์จะยอมรับเขา ข่าวเรื่องความอดทนและความขยันของบุญ แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างชื่นชมในความมานะอุตสาหะของเขา หลายคนเริ่มมองว่าบุญเป็นแบบอย่างที่ดี วันหนึ่ง ขณะที่บุญกำลังทำงานในทุ่งนา มีชายชราคนหนึ่งเดินผ่านมา ชายชราสังเกตเห็นความขยันของบุญจึงเข้ามาทักทาย เจ้าหนุ่ม ข้าเฝ้าดูเจ้ามาหลายวันแล้ว เจ้าช่างขยันและอดทนเหลือเกิน ชายชรากล่าวชม บุญยิ้มอย่างอ่อนน้อม ขอบคุณท่านมากครับ ผมเพียงแค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเท่านั้น ชายชราพยักหน้าด้วยความพอใจ เจ้ารู้ไหม ความอดทนและความซื่อสัตย์นั้น มีค่ามากกว่าทองคำ วันหนึ่งความดีของเจ้าจะได้รับการตอบแทน จงอดทนต่อไปเถิด คำพูดของชายชราทำให้บุญรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้น เขาตั้งใจว่าจะพิสูจน์ตัวเองให้ได้ ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับการทดสอบอะไรก็ตาม ในขณะเดียวกัน แก้วก็พยายามพูดกับพ่อของเธอให้ยอมรับบุญ พ่อคะ พี่บุญเป็นคนดีมาก เขาทำงานหนักและไม่เคยบ่นสักคำ ทำไมพ่อถึงไม่ยอมรับเขาล่ะคะ ขุนทรัพย์ส่ายหน้า ลูกเอ๋ย พ่อแค่อยากให้เจ้าได้คู่ครองที่ดีที่สุด คนที่จะมาเป็นลูกเขยของข้าต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าเขาคู่ควรกับเจ้า แก้วไม่เข้าใจความคิดของพ่อ แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ เธอตั้งใจว่าจะรอคอยบุญต่อไป ไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตาม การทดสอบของขุนทรัพย์ยังคงดำเนินต่อไป แต่ละครั้งงานก็ยากขึ้นเรื่อยๆ แต่บุญก็ไม่เคยย่อท้อ เขาทำงานทุกอย่างด้วยความตั้งใจและซื่อสัตย์ โดยหวังว่าสักวันหนึ่ง ความพยายามของเขาจะได้รับการยอมรับ และเขาจะได้แต่งงานกับแก้ว หญิงสาวที่เขารักสุดหัวใจ ฤดูเก็บเกี่ยวกำลังจะมาถึง ชาวบ้านต่างตื่นเต้นกับผลผลิตที่งอกงามในปีนี้ ขุนทรัพย์ภูมิใจในไร่นาของตนเป็นอย่างมาก แม้จะไม่ยอมรับ แต่เขาก็รู้ดีว่า ส่วนหนึ่งเป็นเพราะความขยันขันแข็งของบุญ วันหนึ่ง ขณะที่บุญกำลังทำงานในทุ่งนา เขาได้ยินเสียงม้าควบมาแต่ไกล เมื่อหันไปมอง เขาเห็นชายแปลกหน้าสองคน ขี่ม้าเข้ามาในหมู่บ้าน พวกเขามีท่าทางน่ากลัว และมีอาวุธติดตัวมาด้วย บุญรู้สึกไม่สบายใจ เขาจึงรีบวิ่งไปที่บ้านของขุนทรัพย์ เพื่อรายงานสิ่งที่เห็น แต่เมื่อไปถึง เขากลับพบว่าบ้านของขุนทรัพย์วุ่นวายไปหมด ข้าวของกระจัดกระจาย และไม่มีวี่แววของขุนทรัพย์ เกิดอะไรขึ้น บุญถามคนรับใช้ที่กำลังร้องไห้อยู่หน้าบ้าน นายท่านถูกจับตัวไป มีคนร้ายบุกเข้ามาและจับตัวนายท่านไป บุญตกใจกับข่าวร้าย เขารีบถามหาแก้ว และพบว่าเธอกำลังร้องไห้อยู่ในห้องนอน พี่บุญ ช่วยพ่อของแก้วด้วย แก้วไม่รู้จะทำยังไงแล้ว บุญปลอบโยนแก้ว แม้ในใจจะกังวล แต่เขาก็พยายามทำให้เธอสบายใจ แก้วไม่ต้องกลัวนะ พี่จะไปช่วยพ่อของแก้วเอง บุญตัดสินใจที่จะออกตามหาขุนทรัพย์ด้วยตัวเอง เขารู้ดีว่านี่อาจเป็นโอกาสเดียวที่จะพิสูจน์ตัวเองให้ขุนทรัพย์เห็น แก้ว พี่จะออกเดินทางไปตามหาพ่อของเธอ แก้วอยู่ที่นี่ ดูแลบ้านให้ดีนะ พี่สัญญาว่าจะนำพ่อของเธอกลับมาให้ได้ แก้วมองบุญด้วยความกังวลและซาบซึ้ง พี่บุญ พี่ต้องระวังตัวด้วยนะคะ แก้วจะสวดมนต์ขอให้พี่ปลอดภัย บุญเตรียมตัวออกเดินทาง เขาเก็บเสบียงเล็กน้อยและอาวุธป้องกันตัว ก่อนจะออกจากหมู่บ้าน เขาแวะไปหาตาแก้ว ผู้เฒ่าที่ขึ้นชื่อว่ามีวิชาอาคมในหมู่บ้าน หลานบุญ ข้ารู้แล้วว่าเจ้าจะออกเดินทาง ตาแก้วกล่าวทันทีที่เห็นบุญ มานี่ ข้าจะให้ของวิเศษติดตัวไป ตาแก้วมอบผ้ายันผืนเล็กให้บุญ ผ้ายันนี้จะช่วยคุ้มครองเจ้า จากพยันตราย จงพกติดตัวไว้ตลอดเวลา บุญรับผ้ายันมาด้วยความซาบซึ้ง ขอบคุณมากครับตา ผมจะใช้มันอย่างระมัดระวัง ตาแก้วยังให้คำแนะนำเพิ่มเติม จงเดินทางไปทางทิศตะวันออก เจ้าจะพบกับสิ่งที่เจ้าตามหา แต่จงระวัง อันตรายรออยู่ข้างหน้า จงใช้สติปัญญาและความกล้าหาญของเจ้า บุญออกเดินทางตั้งแต่เช้าตรู่ เขามุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกตามคำแนะนำของตาแก้ว ระหว่างทางเขาต้องผ่านป่าทึบและภูเขาสูงชัน แต่ด้วยความมุ่งมั่นและอดทน บุญก็สามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ หลายวันผ่านไป ในขณะที่บุญกำลังเดินทางผ่านหุบเขาแห่งหนึ่ง เขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ เมื่อเขาไปดูใกล้ๆ เขาพบชายชราคนหนึ่งติดอยู่ในหลุมลึก ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย ชายชราร้องตะโกน บุญไม่ลังเลที่จะช่วยเหลือ เขาใช้เชือกที่พกมา หย่อนลงไปในหลุม และช่วยดึงชายชราขึ้นมา ขอบใจเจ้ามากพ่อหนุ่ม ข้าติดอยู่ในหลุมนั่นมาหลายวันแล้ว คิดว่าคงไม่รอด ถ้าไม่มีเจ้ามาช่วย บุญยิ้มให้ชายชรา ไม่เป็นไรครับ ผมยินดีที่ได้ช่วย ชายชรามองบุญด้วยสายตาแปลกๆ เจ้าเป็นคนดีนะ ไม่น่าเชื่อว่ายังมีคนแบบนี้อยู่ เจ้ากำลังเดินทางไปไหนหรือ บุญเล่าเรื่องราวของเขาให้ชายชราฟัง ชายชราฟังอย่างตั้งใจก่อนจะพูดว่า ข้ารู้ว่าพวกโจรที่จับตัวขุนทรัพย์ไปอยู่ที่ไหน พวกมันซ่อนตัวอยู่ในถ้ำบนเขาลูกโน้น ชายชราชี้ไปยังภูเขาลูกหนึ่งในระยะไกล บุญรู้สึกตื่นเต้นที่ได้ข้อมูลสำคัญ ขอบคุณมากครับ ผมจะรีบไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ ก่อนที่บุญจะจากไป ชายชราก็หยิบหินก้อนเล็กๆสีขาวให้เขา เอาหินนี่ไป มันจะช่วยนำทางเจ้า เมื่อเจ้าใกล้ถึงที่ซ่อนของโจร มันจะเรืองแสง บุญรับหินมาด้วยความขอบคุณ เขาไม่รู้ว่าทำไมชายชราถึงช่วยเหลือเขา แต่เขาก็รู้สึกโชคดีที่ได้พบกับคนใจดีระหว่างการเดินทาง บุญเดินทางต่อไปด้วยความหวังใหม่ เขามุ่งหน้าไปยังภูเขาที่ชายชราชี้ โดยไม่รู้เลยว่าอันตรายและการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ รออยู่เบื้องหน้า บุญเดินทางมุ่งหน้าสู่ภูเขาที่ชายชราชี้บอก ระหว่างทางเขาต้องผ่านป่าทึบที่เต็มไปด้วยอันตราย ทั้งสัตว์ร้ายและธรรมชาติอันโหดร้าย แต่ด้วยความมุ่งมั่นและของวิเศษที่ติดตัวมา บุญก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคมาได้ คืนหนึ่ง ขณะที่บุญกำลังพักแรมใต้ต้นไม้ใหญ่ เขาได้ยินเสียงร้องโหยหวนของสัตว์ประหลาด เมื่อลืมตาขึ้นมา เขาพบว่าตัวเองถูกล้อมด้วยฝูงลิงยักษ์ที่มีขนาดใหญ่กว่าลิงปกติหลายเท่า นี่มันอะไรกัน บุญพึมพำกับตัวเอง พลางค่อยๆลุกขึ้นยืน ลิงยักษ์ตัวหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นจ่าฝูง เดินเข้ามาใกล้ มันจ้องมองบุญด้วยสายตาดุดัน บุญนึกถึงผ้ายันที่ตาแก้วให้มา เขาหยิบมันออกมาและชูขึ้น ทันใดนั้น ผ้ายันก็เปล่งแสงสว่างจ้า ทำให้ฝูงลิงยักษ์ตกใจและถอยห่างออกไป ขอบคุณครับตาแก้ว บุญกล่าวอย่างโล่งอก แต่แล้วจู่ๆลิงยักษ์จ่าฝูงก็คุกเข่าลงต่อหน้าบุญ ลิงตัวอื่นๆก็ทำตาม บุญรู้สึกประหลาดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ลิงจ่าฝูงเงยหน้าขึ้นมองบุญ แล้วพูดออกมาด้วยภาษามนุษย์ ท่านผู้วิเศษ พวกเราขออภัยที่ล่วงเกิน พวกเรารู้แล้วว่า ท่านคือผู้ที่ถูกเลือกให้มาช่วยเหลือดินแดนแห่งนี้ บุญอึ้งไปชั่วขณะ ก่อนจะถามออกไป ข้าไม่เข้าใจ เจ้าหมายความว่าอย่างไร ลิงจ่าฝูงอธิบาย ดินแดนแห่งนี้ถูกปกครองโดยราชาอสูรผู้โหดร้าย เขาใช้เวทมนต์ดำสะกดจิตผู้คน และเปลี่ยนพวกเราให้กลายเป็นลิงยักษ์ มีคำทำนายว่าจะมีวีรบุรุษมาปลดปล่อยพวกเรา และท่านก็มีของวิเศษที่สามารถต้านทานเวทมนต์ของราชาอสูรได้ บุญฟังด้วยความตกใจ เขาไม่เคยคิดว่าการเดินทางของเขาจะพาเขามาเจอกับเรื่องราวแบบนี้ แล้วราชาอสูรที่ว่านี้ เขาอยู่ที่ไหน เขาอาศัยอยู่ในปราสาทบนยอดเขาลูกนั้น ลิงจ่าฝูงชี้ไปยังภูเขาลูกที่บุญกำลังมุ่งหน้าไป และเราเชื่อว่า เขาก็เป็นคนที่จับตัวขุนทรัพย์ไปด้วย บุญนึกถึงขุนทรัพย์และแก้ว เขารู้ต้องทำอะไรสักอย่าง ข้าจะช่วยพวกเจ้าเอง แต่ข้าต้องการความช่วยเหลือ พวกเจ้าจะช่วยข้าได้ไหม ลิงจ่าฝูงพยักหน้า พวกเรายินดีช่วยท่าน เราจะนำทางท่านไปยังปราสาทของราชาอสูร และช่วยท่านต่อสู้กับเหล่าทหารของเขา บุญและฝูงลิงยักษ์วางแผนกันตลอดทั้งคืน พอรุ่งเช้า พวกเขาก็ออกเดินทาง มุ่งหน้าสู่ปราสาทบนยอดเขา ระหว่างทาง พวกเขาต้องผ่านด่านอันตรายมากมาย ทั้งหุบเขาพิษที่มีแต่ควันพิษ แม่น้ำเชี่ยวกรากที่เต็มไปด้วยจระเข้ยักษ์ และทุ่งหญ้าที่มีดอกไม้กินคน แต่ด้วยความร่วมมือกันระหว่างบุญและฝูงลิงยักษ์ พวกเขาก็ผ่านอุปสรรคเหล่านั้นมาได้ เมื่อมาถึงเชิงเขา บุญสังเกตเห็นว่า หินสีขาวที่ชายชราให้มา เริ่มเรืองแสง พวกเรากำลังเข้าใกล้แล้ว บุญบอกกับเหล่าลิงยักษ์ ทันใดนั้น พวกเขาก็ได้ยินเสียงแตรดังก้อง เมื่อมองขึ้นไปบนยอดเขา พวกเขาเห็นปราสาทสีดำทะมึนตั้งตระหง่านอยู่ รอบๆปราสาท มีทหารอสูรยืนเฝ้าอยู่เต็มไปหมด นั่นคือปราสาทของราชาอสูร ลิงจ่าฝูงกล่าว เราต้องระวังให้มาก ทหารของเขามีพลังวิเศษและอาวุธร้ายแรง บุญมองไปรอบๆ ก่อนจะเห็นทางลับเข้าสู่ปราสาท ดูนั่นสิ เขาชี้ไปยังช่องเขาเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่หลังพุ่มไม้ เราอาจจะใช้เส้นทางนั้นเข้าไปได้ ลิงจ่าฝูงพยักหน้าเห็นด้วย ดีมาก เราจะแบ่งกำลังกัน กลุ่มหนึ่งจะสร้างการเบี่ยงเบนความสนใจที่ประตูหน้า ส่วนท่านและข้าจะนำทีมเล็กๆเข้าไปทางช่องลับนั้น บุญเห็นด้วยกับแผนนี้ เขาหยิบผ้ายันออกมากำไว้แน่น พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอันตรายที่รออยู่เบื้องหน้า เตรียมพร้อม เราจะบุกเข้าไปช่วยท่านขุนทรัพย์และปลดปล่อยดินแดนนี้จากราชาอสูร บุญและกองกำลังลิงยักษ์แบ่งออกเป็นสองกลุ่มตามแผน กลุ่มหนึ่งสร้างการเบี่ยงเบนความสนใจที่ประตูหน้าปราสาท ในขณะที่บุญ ลิงจ่าฝูงและทีมเล็กๆแอบเข้าไปทางช่องลับที่พวกเขาพบ ภายในปราสาทมืดและน่ากลัว ผนังหินสีดำดูเหมือนจะดูดกลืนแสงสว่างทั้งหมด บุญใช้หินนำทางที่เรืองแสงนำทางพวกเขาไปตามทางเดินวกวน ท่านขุนทรัพย์น่าจะถูกขังอยู่ในคุกใต้ดิน ลิงจ่าฝูงกระซิบ เราต้องหาทางลงไป ทันใดนั้น พวกเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ บุญรีบดึงผ้ายันออกมา และพวกเขาก็หลบซ่อนตัวได้ทัน ก่อนที่ทหารอสูรจะเดินผ่านไป พวกเขาเดินทางต่อ จนพบบันไดที่นำลงไปใต้ดิน เมื่อลงไปถึงด้านล่าง พวกเขาพบกับห้องขังหลายห้อง และในห้องหนึ่ง พวกเขาเห็นขุนทรัพย์นั่งอยู่อย่างอ่อนแรง ท่านขุนทรัพย์ บุญเรียกเบาๆ ขุนทรัพย์หันมามองด้วยความตกใจ บุญ เจ้ามาได้อย่างไร บุญและลิงยักษ์ช่วยกันงัดกรงเหล็กจนเปิดออก ขุนทรัพย์ก้าวออกมาอย่างไม่อยากเชื่อสายตา ข้าเดินทางมาช่วยท่านครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ปลอดภัย เราต้องออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ขณะที่พวกเขากำลังจะออกจากคุกใต้ดิน เสียงแตรดังขึ้นทั่วปราสาท แย่แล้ว พวกเขารู้ตัวแล้วว่ามีผู้บุกรุก ลิงจ่าฝูงกล่าว ทันใดนั้น ประตูห้องขังก็เปิดผางออก และราชาอสูรก็ปรากฏตัวขึ้น เขามีร่างกายใหญ่โตและดวงตาสีแดงก่ำ กล้าดียังไง ถึงได้บุกรุกปราสาทของข้า ราชาอสูรคำราม บุญก้าวไปข้างหน้า ชูผ้ายันขึ้น ข้ามาที่นี่ เพื่อปลดปล่อยดินแดนนี้จากการปกครองอันชั่วร้ายของเจ้า และพาขุนทรัพย์กลับบ้าน ราชาอสูรหัวเราะเสียงดัง เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นวีรบุรุษงั้นหรือ ข้าจะบดขยี้พวกเจ้าให้สิ้นซาก การต่อสู้เริ่มขึ้นอย่างดุเดือด ราชาอสูรใช้เวทมนต์ดำโจมตีบุญและพวก แต่ผ้ายันของบุญก็ช่วยป้องกันพวกเขาไว้ได้ ลิงยักษ์ช่วยกันต่อสู้กับทหารอสูรที่หลั่งไหลเข้ามา ในช่วงวิกฤต บุญนึกถึงคำสอนของตาแก้ว จงใช้พลังแห่งความดีและความกล้าหาญในตัวเจ้า บุญรวบรวมความกล้าและพลังทั้งหมดที่มี เขาตะโกนออกไป ด้วยพลังแห่งความดีและความกล้าหาญ ข้าขอปราบความชั่วร้าย ผ้ายันพลันเปล่งแสงสว่างจ้าขึ้นมา ลำแสงพุ่งตรงไปที่ราชาอสูร ทำให้เขาร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด เวทมนต์ดำของเขาเริ่มสลายไป ไม่ นี่มันเป็นไปไม่ได้ ราชาอสูรร้องลั่น ก่อนที่ร่างของเขาจะแตกสลายเป็นเศษฝุ่นผงและหายวับไป ทันทีที่ราชาอสูรพ่ายแพ้ ปราสาททั้งหลังก็เริ่มสั่นสะเทือน เร็วเข้า เราต้องออกไปจากที่นี่ บุญตะโกน ทุกคนวิ่งออกจากปราสาทอย่างรวดเร็ว เมื่อออกมาถึงด้านนอก พวกเขาก็เห็นปราสาทค่อยๆพังทลายลงตรงหน้า เมื่อฝุ่นจางลง ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ลิงยักษ์กลับคืนร่างเป็นมนุษย์ ป่าที่เคยมืดทึบ ก็กลับมาเขียวชอุ่มเหมือนเดิม ขุนทรัพย์มองดูทุกอย่างด้วยความตกตะลึง ก่อนจะหันมาหาบุญ บุญ ข้าไม่รู้จะขอบใจเจ้าอย่างไร เจ้าไม่เพียงแต่ช่วยชีวิตข้า แต่ยังช่วยปลดปล่อยดินแดนทั้งหมดนี้ด้วย บุญยิ้มอย่างอ่อนน้อม ผมแค่ทำในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นครับ ชาวบ้านที่เคยถูกสะกดจิต ต่างพากันมาขอบคุณบุญ พวกเขาเล่าว่าถูกราชาอสูรควบคุมมานานหลายปี และตอนนี้พวกเขาก็เป็นอิสระแล้ว บุญและขุนทรัพย์เตรียมตัวเดินทางกลับบ้าน ชาวบ้านมอบของขวัญมากมายให้พวกเขาเป็นการตอบแทน ระหว่างทางกลับ ขุนทรัพย์พูดขึ้น บุญ ข้าต้องขอโทษที่เคยปฏิบัติต่อเจ้าอย่างไม่ดี ตอนนี้ข้าเห็นแล้วว่า เจ้าเป็นคนดีและกล้าหาญเพียงใด บุญยิ้มให้ขุนทรัพย์ ไม่เป็นไรครับ ผมดีใจที่ได้ช่วยท่าน เมื่อกลับถึงหมู่บ้าน ทุกคนต่างดีใจที่เห็นพวกเขากลับมาอย่างปลอดภัย แก้วรีบวิ่งเข้ามากอดบุญและพ่อของเธอด้วยความดีใจ พ่อปลอดภัยแล้ว ขอบคุณมากนะคะพี่บุญ แก้วกล่าวพลางน้ำตาคลอ ขุนทรัพย์มองดูบุญและลูกสาวของตน เขายิ้มและพูดขึ้น บุญ เจ้าได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นคนดี กล้าหาญและซื่อสัตย์ ข้ายินดีให้เจ้าแต่งงานกับลูกสาวข้า บุญและแก้วมองหน้ากันด้วยความดีใจ พวกเขากอดกันท่ามกลางเสียงโห่ร้องยินดีของชาวบ้าน งานแต่งงานของบุญและแก้วจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านมาร่วมงาน รวมถึงเพื่อนใหม่จากดินแดนที่พวกเขาช่วยปลดปล่อย หลังจากแต่งงาน บุญและแก้วใช้ชีวิตอย่างมีความสุข บุญช่วยบริหารกิจการของขุนทรัพย์ และใช้ความรู้ความสามารถช่วยพัฒนาหมู่บ้านให้เจริญรุ่งเรือง เขาไม่เคยลืมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นและทำความดีเสมอ เรื่องราวของบุญ ชายหนุ่มผู้ซื่อสัตย์และกล้าหาญได้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมาในหมู่บ้าน เป็นแบบอย่างให้คนรุ่นหลัง ได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของความดี ความอดทน และความกล้าหาญ จบบริบูรณ์